เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางพรทิพย์พุ่มพวง หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง พร้อมด้วยพนักงาน ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง ร่วมกันทำงานแบบบูรณาการ จัดกิจกรรมขับเคลื่อน การพัฒนาอาชีพและแก้ไขปัญหาให้เกษตรกร โดยการทำปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงจากวัสดุเหลือใช้ จากต้นจากภายใต้โครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมตำบลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่กลุ่มปุ๋ยหมักบ้านบางหมีล่าง หมู่ที่ สาม ตำบลลำเลียง อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้ทำการขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรไว้กับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง และผู้ที่ให้ความสนใจเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในการแก้ไขปัญหาจากวัสดุเหลือใช้จากต้นจากที่มีอยู่ในชุมชนเป็นจำนวนมาก แต่ยังนำมาใช้ประโยชน์ได้ไม่เท่าที่ควร โดยนำวัสดุจากต้นจากมาแปรรูปเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกร โดยการดำเนินงานแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภาครัฐ องค์กรเกษตรกร และเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชน และกลุ่มองค์กรเกษตรกร รวมถึงเกษตรกรที่ได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ สามารถนำไปต่อยอดถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้ให้คนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip.